ฝากตังไปทำบุญถูกไหม พวกพันธมิตรหน้าจอเนี่ยคือฝากตังไปทำบุญ ไอ้ครั้นจะนั่งรถตะเวนไปทำบุญวัดโน้นวัดนั้นวัดนี้ก็ขี้เกียจแต่อยากทำบุญ มีสตางค์มากน้อยไม่เป็นไรฉันปลิดมันนิดนึงแล้วฝากตังไปทำบุญ พอไปทำบุญเสร็จสับเรียบร้อยโอ้ฉันสบายใจละไล่ทักษิณไปได้ฉันก็กลับไปเข้ามีชีวิตเหมือนเดิมเช้าขับรถออกไปทำงานตกเย็นขับรถกลับบ้านสิ้นเดือนเปียวแชร์พออีกสิ้นเดือนทุกๆ15วันซื้อหวย
เอเอสทีวีซิตี้ปลอดภัยไร้
กะหวังรวยทางลัดแล้วเดี๋ยวตกเย็นก็ขายมิสทีนเอาไหมเธอครีมทาหน้าหน่อยดีไหมจะเอาเธอใต้ตาหน่อยดีไหมใต้ตาเอาไหม แล้วเดี๋ยวพอปีใหม่อยู่30วันก็แห่วิ่งกันออกไปข้างนอกเมืองไปเที่ยวกันตรุษศาสตร์ก็หยุดกินเป็ดกินไก่เดี๋ยวพอออกมาก็มีคือมีชีวิต24ชั่วโมงเป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้ตลอดปีตลอดไปเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปโรงพยาบาลรัฐไปตี 4ได้ตรวจตอน12โมงอะไรอย่างนี้เป็นต้นมีตังหน่อยฉันก็ไปโรงพยาบาลเอกชนให้โรงพยาบาลเอกชนขูดรีดค่ารักษาพยาบาลแล้วก็กินอาหารเป็นพิษทุกวันกินเหล้ากินไวน์มีตังหน่อยทำตัวฟุ่มเฟือยไปเรื่อยแล้วเรามีชีวิตแบบนี้แล้วเราก็พอใจแบบนี้จนกระทั่งมามีคุณสมัคร พันธมิตรบอกเราไม่พอใจแค่นี้เราเดินออกมาอีก กลุ่มคนที่บอกว่าฝากตังไปทำบุญก็ยังเหมือนเดิมอีกคือฝากตังไปทำบุญคราวนี้ทำบุญหนักเพราะเราอยู่กี่วัน193วัน จำได้ไหมคะเราอยู่กันครั้งแรกกี่วัน33วัน33วันไล่คุณทักษิณไม่ได้แล้วเราอยู่กันตรงนี้นี่แหละจำได้ไหมคะสุดท้ายก่อนที่เราจะไล่คุณทักษิณไปได้เวทีเราอยู่ที่นี่ ตรงนี้เราจำได้เลยเรานั่งอยู่ตรงนี้คุณทักษิณนั่งรถแวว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 ผ่านมาเฉียดกันตรงนี้แวบมันเนี่ยอู้ตายฉันจะตกใจ ตรงนี้งานกาชาดอยู่ตรงนู้นเราอยู่ตรงนี้แล้วเราไล่ทักษิณออกไปได้ พอครั้งที่สองปุ๊บเราอยู่193วันเราอยู่ตรงไหนเราอยู่เปาะไปหมดเลย เราไปหมดเลย193วันเราต้องไล่คนพาลน่ะ เราต้องไล่คนพาลไล่อันธพาลน่ะสันติอหิงสาอย่างเราโอ้โหบางทีมันก็เหนื่อยนะ มันทำให้การชุมนุมเนี่ยแตกออกเป็นสองฝักสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งบอกว่าสันติอหิงสา ลบด้วยความสงบ นิ่งด้วยความสงบและสงบเพื่อสันติอย่างสงบและยั่งยืน พอครั้งที่สองมันก็มีคนอีกฝ่ายนึงบอกว่าไม่ได้แล้วลุงจำลองจะสันติอหิงสาไม่ได้แล้วเราต้องจับอาวุธขึ้นมาแล้วลบกับมันเอาให้ตายไปข้างนึงถ้าเลือดไม่ตกนองท้องช้างไม่ตกต้องพื้นปฐพีที่มัฆวานนี่มันไม่มีแพ้ชนะ ปรากฏว่า พันธมิตรยังยืนยันหนักแน่นในเรื่องสันติอหิงสาเราใช้เวลานานมาก193วัน คือถ้าเป็นผู้หญิงแต่งงานแล้วท้องคลอดได้เลยนะพี่ คือแต่งงานแล้วท้อง3เดือนแล้วออกมา นุ่มนี่คลอดลูกได้เลยนะพี่ อยู่ตั้งเกือบ7 เดือนแน่ อยู่ตั้งแต่ฤดูฝนมาหนาวอยู่ร้อนฝนหนาวเราแต่งกายทุกฤดูไม่เชื่อพี่น้องลองกลับไปเปิดอัลบั้มดูมาใหม่ๆร้อนเชียวไกขาสั้นเสื้อยืดพออยู่ไปสักพักมีเสื้อฝน มีลม แล้วอยู่สักพักหนึ่งเริ่มใส่เสื้อหนาวแล้วเฮ้ยหนาวเว้ย ฮะแต่พอยุติ193วันเรากลับบ้านพี่น้องทุกคนกลับบ้านทุกตอนนั้นทุกคนตาตื่นหมดเลยนะ พันธมิตรอยู่ตรงนี้มัคควานซ้ายมัคควานขวามาอยู่สมัยมนุษย์ทะเลาะกับเด็กนี่ราชวินิตทะเลาะก็จะเป็นจะตายเด็กเอายางลบเขวี้ยง เราเอายางลบกับเด็กราชวินิตเราอยู่กันตรงมัคควานซ้ายมัคควานขวาอยู่กันที่ชมัยมนุเชษแล้วกลับไปมัคควานอีกทีนึงแล้วคราวนี้เราก็ดาวกระจายไปกระทรวงนู้นกระทรวงนั้นกระทรวงนี้มันก็ยังไม่ออกมันเปลี่ยนนายกอีกเราทำอะไรเราก็ไปนู่นมานั่นมานี่จนสุดท้ายเรา จะพูดดังไป มันมีผลต่อรูปคดี ใครที่ไหนปิดทำเนียบใคร มีใครแถวนี้ที่ไหนปีนทำเนียบไม่มีเลย เราไม่เคยปีนทำเนียบเลยนะ เราไม่เคยบุกรุกสถานที่ราชการเลย เราก็เดินเราไปเฉยๆถูกไหม ใช่ปะสถานที่ราชการสร้างด้วยภาษีประชาชนเราก็เดินของเราเข้าไปเฉยๆเพียงแต่ว่าเราขอไปอยู่ด้วยนานหน่อยเท่านั้นเอง บางคนเข้าทำเนียบไปเช้าเย็นกลับใช่ไหมเราขออยู่ทำเนียบกี่วัน เราอยู่ทำเนียบเท่าไหร่เกือบ4 เดือนนะพี่ เราอยู่มากกว่ารัฐมนตรีบางคนอีกนะเราอยู่มากกว่านายกรัฐมนตรีอีกนะเราอยู่มากกว่าคุณสมัครและอยู่มากกว่าคุณสมชายอีกนะ อ๋อ ไม่เคยเลยใช่ไหมโถฉี่ยังไม่ได้ฉี่เลยนะคุณสมชายอ่ะ ยังไม่ได้ฉี่เลยนะ เราอยู่มากกว่าเขาอีกเราฉี่ทุกส้วมเลยนะโอ้แต่สะอาดทุกส้วมเหมือนกัน พอเราเข้าไปเราเดินออกมานี่ทำเนียบสวยงามอลังการเลยนะสวยใหม่หมดเลยเอี่ยมอ่องอรชร ตอนนั้นเนี่ยเราเดินไปนู่นมานั่นมานี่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 แล้วเราก็ไปหน้าสภา จำหน้าสภาได้ไหมพี่เราไปหน้าสภาไปหน้าสภาเสร็จเราก็ไปดูซิว่าดอนเมืองนั้นเครื่องบินบินสูงไหม เสร็จแล้วเราก็ไปสุวรรณภูมิเราก็อยากรู้ว่าสนามบินที่เขาว่าสวยและใหญ่นะเนี่ยมันเป็นยังไง แถวนี้มีใครไปปิดสนามบินไหมไม่มีไม่มีเลยเราไม่ใช่คนแบบนั้นเราไม่ทำอย่างนั้นเราก็เพียงแค่ไปดูว่าสนามบินสุวรรณภูมิที่เขาลือว่าสวยนั้นสวยไหม เพียงแต่ว่าเรามีความรู้สึกต้องการจะดื่มด่ำกับศิลปะยุคใหม่เราอยู่นานหน่อย11 วัน และหลังจากนั้นประชาชนเป็นยังไงประชาชนเริ่มรู้สึกว่าโอ้พันธมิตรเนาะเขาก็ทำคุณานุปการนะเพราะทำให้มีรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลเดิมซึ่งเคยอยู่กับคุณทักษิณ ใช่ไหมมีพรรคร่วมหมดทุกพรรคเลยที่อยู่คุณทักษิณก็มาตั้งรัฐบาลชุดใหม่พอตั้งรัฐบาลชุดใหม่รัฐบาลดำเนินมา2 ปีเป็นไงเรากลับมาอีกละ เรากลับมาอีกละ คนก็บอกตายแล้ว กลับมาอีกแล้วเหรอถามว่าทำไมคนตกใจ เพราะว่าก่อนเรากลับมาอีกแล้วมันมีพี่น้องแสดงเข้ามาก่อน พี่น้องเราก็เหลื่อมล้ำต่ำสูงนะ เดี๋ยวจะบอกให้นะประชาชนทุกคนเราเป็นพี่น้องกัน เราเป็นคนไทยเหมือนกัน สีเสื้อแบ่งเราให้อยู่คนละสีได้แต่แบ่งเราให้อยู่คนละฝ่ายไม่ได้ เราเป็นฝ่ายเดียวกันฝ่ายคนไทยพิทักษ์รักษาแผ่นดิน เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าประชาชนในประเทศไทยนี่เหลื่อมล้ำต่ำสูงนะ คนภาคอีสานไม่เคยได้รับการดูดำดูดีจากบรรดาผู้บริหารราชการแผ่นดิน ภาคอีสานถูกใช้เป็นความจนซ้ำซากและเป็นบันไดให้นักการเมืองปีนและไต่ขึ้นมาสู่สภา แต่ไม่เคยพัฒนา ภาคเหนือไม่เคยพัฒนาภาคใต้ถูกไม่ใยดีไม่สนใจใยดีสมัยก่อนจนถึงบัดนี้เวลาข้าราชการคนไหนชั่วให้ไปอยู่ที่ไหนภาคใต้ เวลาอยากจะโกงกินงบประมาณให้ทำโครงการน้ำโครงการผันน้ำที่ภาคอีสาน เวลาอยากที่จะขโมยทรัพยากรธรรมชาติที่มั่งคั่งไปเอาที่ภาคเหนือ และถ้าอยากจะสร้างโรงงานอุตสาหกรรมให้ทำที่ภาคกลาง ประเทศเราขาดความเจริญมาอย่างต่อเนื่องนานมากเลยจนกระทั่งมีพวกเรา บอกว่าหยุดซะ ตอนพันธมิตรครั้งที่1ครั้งที่2เราบอกว่าหยุดซะแล้วดำเนินมาต่อเนื่องมาจนถึงบัดนี้พอถึงหลังจากนั้นเนี่ยมีพี่น้องเสื้อแดงเข้ามา พี่น้องเสื้อแดงก็คนไทย เขาก็ถูกนักการเมืองหลอกใช้ ให้มาทวงอำนาจคืน ถามว่าถ้าเราอยู่ภาคอีสานเนี่ยไม่มีใครดูดำดูดีเราเนี่ยมีคนบอกว่าเฮ้ยเอาตังไปแล้วใส่เสื้อแดงไปกรุงเทพกันไปนั่งเฉยๆหน้าร้านหลุยส์วิตตองที่ราชประสงค์ไปไหม ไป นั่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรไปไหมไป เดี๋ยวถ้าเกิดเขาตกใจเผาบ้านเผาเมืองแล้วนั่งเฉยๆไม่ต้องทำไปไม่รู้ไม่เห็นนะไป ถูกไหม เราว่าเขาไม่ได้เลยนะถ้าจะว่าต้องว่าหัวขบวนเสื้อแดง โตแล้วมีความรู้แล้วมีโอกาสแล้ว มีหลักการในการใช้ชีวิตแล้ว สามารถที่จะเรียนรู้ผิดชอบชั่วดีแล้วแต่ก็ยังทำความผิดแล้วไม่เคยทำความชอบดีแต่ทำความชั่ว ถ้าจะว่าต้องว่าหัวขบวนเราจะว่าพี่น้องไม่ได้เลยนะ ทีนี้ถามว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น พี่น้องแสดงก็ก๊อปปี้การชุมนุมของพี่น้องเสื้อเหลืองหมดเลย แรกๆเรารู้ไม่ทันเราก็หาว่าเขานั้นเนี่ยไม่มีปัญญา มาลอกเรา พอพันไปพันมาเราถึงได้รู้ว่าอ๋อเสื้อแดงเขาลอกเราเพราะเขาต้องการย้อนเกล็ดเรา ย้อนเกล็ดเรา เราไม่ใช่ปลานี่จะได้มาขูดเกล็ดเขาย้อนเกล็ดเราย้อนเกล็ดเราเพื่ออะไรเพราะที่จะแสดงภาพให้เห็นว่าการชุมนุมต่อจากนี้ไปมันเต็มไปด้วยความวุ่นวายเรื้อรังและทำลาย เพราะฉะนั้นหลังจากพี่น้องแสดงมาเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยเราเนี่ยโผล่มาปุ๊บชาวบ้านจะบอกเอ้ยอยาเฮ้ยอยาไม่เอาม็อบไม่ชอบม็อบอยาอยาอยาเข็ดไงกลัวไงตกใจไง อยู่ที่ราชประสงค์เห็นราชประสงค์มานานอ่ะไม่เอาแล้วแบบนี้ราชประสงค์เป็นเส้นเลือดทางเศรษฐกิจของประเทศไทย พอไม่ว่าหลังจากนั้นมีการชุมนุมอะไรประชาชนจะต่อต้าน ต่อต้านในใจยังพอทำเนาแต่หลังจากนั้นนักการเมือง ที่ต้องการครอบครองอำนาจก็เสี่ยมสอนให้ประชาชนต่อต้านการชุมนุมโดยไม่ฟังอีลาค่าอีลมไม่มีหมู่ไม่มีจ่าแล้วตั้งบัญญัติยาง ขึ้นมาว่าประชาธิปไตยไม่ใช่การชุมนุมซึ่งผิด ต้องไปเรียนใหม่ประชาธิปไตยคือการชุมนุมอย่างสันติอหิงสาเป็นความสวยงามและเปลี่ยนไปด้วยสาระแล้วการชุมนุมเป็นเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ของประชาชน การชุมนุมเป็นเครื่องมือศักดิ์สิทธิ์ของประชาชนทุกประเทศในโลกใบนี้เมื่อประชาชนอึดอัดคับข้องหมองใจตัวแทนของเขาไม่สามารถทำหน้าที่แก้ไขข้อขัดข้องได้แล้วประชาชนมีสิทธิ์ออกมาชุมนุม ต่างประเทศมีกฎหมายการชุมนุม เวลาเราจะชุมนุมเราจะต้องไปบอกกับทางตำบลอำเภอของเราก่อนว่าเราจะไปชุมนุมที่โน่นที่นั่นที่นี่เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ของเราเรามีสิทธิ์เราเป็นเจ้าของประเทศเรามีสิทธิ์ ที่จะเติบโตอยู่ในประเทศที่ดีและมีมาตรฐานและเท่าเทียมกันไม่มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงเรามีสิทธิ์ ต่างประเทศเขาบอกว่าเอาละเธอไปที่สำนักงานเขตนะไปบอกกับเขตเขาว่าเราจะชุมนุมวันโน้นวันนั้นวันนี้มีกี่คนและใช้สถานที่เท่าไหร่มีป้ายกี่ป้ายแต่ละป้ายเขียนว่าอะไรพอเราไปบันทึกเสร็จสรรพเรียบร้อยเขาอนุญาตปั๊บเราถือใบอนุญาตนี้แล้วไปชุมนุม ชุมนุมเสร็จเราก็กลับและเราจะไปชุมนุมอีกเราก็ไปบันทึกอย่างนี้อีกแล้วเราก็ไปชุมนุมไม่มีประเทศที่เขาเจริญแล้วที่ไหนเสี่ยมสอนประชาชนให้ฆ่าแกงกันให้ทะเลาะเบาะแว้งให้ตีกันโดยใช้คำว่าประชาธิปไตยไม่ใช่การชุมนุม อันนั้นผิด คุณสุเทพเข้าใจผิด คุณสุเทพต้องกลับไปเรียนหนังสือใหม่ต้องไปลงรัฐศาสตร์หนึ่งใหม่ การชุมนุมเป็นความสวยงามของประชาธิปไตยส่วนหนึ่ง และโดยเฉพาะการชุมนุมโดยสันติอหิงสา ไม่ใช่การชุมนุมแบบชุมนุมไปตกกระจายไปชุมนุมไปตกกระจายไปอันนั้นไม่เรียกการชุมนุม อันนั้นเรียกว่ากลุ่มทำลายชาติ อย่าเรียกตัวเองว่าการชุมนุม วันนี้มีรายงานข่าวล่าสุดของการชุมนุมนี่แหละค่ะ ผู้ค้าราชประสงค์บอกว่าไม่ไหวแล้ว พี่น้องมากันทุกวันที่9และ19อย่างนี้สี่แยกราชประสงค์จะไม่ใช่มีแต่คนตายละมังแต่อัวซีแน่พ่อค้าราชประสงค์นั้นเสียหายครั้งละเป็น100-200 ล้าน ตอนราชประสงค์ถูกปิดเป็นเดือนเนี่ยเสียหายเป็นหมื่นล้านเลย เรานับกันเป็นเม็ดเงิน แต่คนเสื้อแดงบอกว่าเรานับเป็นจำนวนชีวิต วันนี้ตำรวจอยู่ตรงกลางนายกบอกว่าให้ไปคุยกันเอง พ่อค้าราชประสงค์กับเสื้อแดงไปคุยกันเองตำรวจไปคุยกันเองไม่เกี่ยวกับรัฐบาลไม่เกี่ยวกัน วันนี้บชน.นั่งตรงกลางเอาคุณธิดาแดงมานั่งกับพี่ตู่จตุพรแล้วก็มีพวกพ่อค้าราชประสงค์มานั่งอีกฝั่งนึงเขาก็บอกว่าอย่าให้ย้ายไปชุมนุมที่อื่น อย่ามาทำลายราชประสงค์เลยที่นี่เป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจ คุณธิดาแดงซึ่งตอนนี้กำลังโหคิดถึงผัวเหวงของแกอย่างหนักตบโต๊ะปัง ไม่ได้ไม่ได้ฉันย้ายไม่ได้ฉันจะต้องอยู่ที่นี่เพราะที่นี่มีคนตาย ฉันจะต้องอยู่ที่นี่ตู่จตุพรตบโต๊ะอีกปังบอกไม่ได้ไม่ได้เราจะต้องชุมนุมที่นี่อย่าเอาเม็ดเงินมาขู่เราเพราะที่นี่มีพี่น้องของเราตาย เราจะต้องมาแก้ไขตรงนี้เราจะต้องทวงคืนให้ได้ที่นี่ ปรากฏว่าโต๊ะเจรจาเสื้อแดงกับผู้ค้าราชประสงค์พัง พัง แปลว่าพี่ก็จะมาอีก พอพี่เข้ามาด้านโน้น ทางเรามาอยู่ด้านนี้คนกรุงเทพตอนนี้อกสั่นขวัญแขวนไปหมดเลยขนลุกขนพองสยองเกล้าเลยตายแล้วการชุมนุมของเสื้อสองสี การชุมนุมของเสื้อสองสี รัฐบาลยิ้มดิรัฐบาลยิ้มเพราะตอนนี้รัฐบาลสร้างวาทะเหลืองแดงก็เลวพอกัน